คุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนแนวบ้างดีกว่านะคะจากโลกสดใสไปแบบสับๆจึ้งๆกันบ้างดีกว่า
นี่
เออ
กับเวทีนางงามคุณผู้ชมค่ะคุณไฮดี้ไฮดี้นะคะก็รองอันดับหนึ่งค่ะมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสองงานนี้หลายคนทั้งลุ้นทั้งเชียร์นะอยากให้ชิงลงเวทีใหญ่สักที
ค่ะ อืม
อ่า
เออ วันก่อนพี่แจ๊กกะรีนค่ะมีโอกาสเจอกับสาวสวยหุ่นดีเจ้าของคลิปตุ๊กตาไขลานคุณผู้ชมเอ
เออ
สสุดน่ารักมาเลยน้องไฮดี้นี่แหละรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสอง
เขาประกวดปีเดียวกับอิงฟ้าไง
ใช
นี่ไงภาพเนี้ยหลาย
่ ภาพ
ตราตรึง
คนอ่ะ
จำตุ๊กตาไข
ตราตรึง
เออ
ลานเนี่ยหมุนได้ยังไงเนาะ
คิดได้เนาะแล้วก็เป็นภาพจำที่หลายคนประทับใจแล้วก็เออน้องมันน่ารักดีอ่านะคะสวยออร่าจับสุดๆจ้าสวยจนอดถามไม่ได้ว่าลงชิงอีกมงอีกเวทีหนึ่งไหม
ค่ะ ไปต่อไหมล่ะ ไปไหมเออ
เออมิสยูนิเวิร์สดูแม่หนูจ๋าอ่ะงานนี้ไฮดี้ประกาศชัดเลยว่าไม่ปิดตัวเองนะคะพร้อมลงสนามขาอ่อนและยังไม่แขวนส้นสูงจ้าสับสับสับไปเลยจ้า
ก็ไม่ปิดตัวเองอ่า เอางี้ดีกว่า
story ส้มมาอย่างเงี้ยเหรอ
เราไม่ปิดตัวเองคือไม่ได้กลางๆ เราก็พูดตรงๆว่ามันก็มีแหละการพูดคุยมันก็เกิดขึ้น แล้วก็กำลังแบบรอรอดูไปก่อนว่าเราจะไปไหนยังไงดี คือเราเองก็ไม่ได้แขวนส้นสูง อันนี้ก็พูดกันตามตรงค่ะ แล้วเราก็อยากจะเฉิดฉายในวงการนักแสดงด้วยเช่นกันอ่า นะคะ
รอดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนรอดูกันต่อไปค่ะ
เออสมัยนี้นะเวทีนางงามเขาเปิดโอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าสาวที่มีลูกแล้วหรือว่าอายุที่แบบว่าเกินเกณฑ์เขาก็เปิดรับแล้ว
ค่ะ ค่ะ ผ่านการสมรสมีครอบครัวมาแล้ว เขาเปิดหมด
เปิด
โอ้
ตอนนี้ปี
กว้างหมด
ค่ะ
หน้ารอดูเลยไฮดี้เจอคุณพลอย เดี๋ยวคุณพลอยไปด้วย
อื มยังไง
ฉันพูดมาเลย ก็ไม่แน่นะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs>
เออ
เออทำเป็นเล่นไปอะ